อันนี้คงจะต้องกล่าวถึงตั้งแต่ปี 2510 2511 นะคะ ตอนนั้นเรียนหนังสือจบใหม่ๆเลยค่ะ จะกำลังเป็นเด็กไฟแรง อาสาสมัครที่จะไปเป็นข้าราชการอยู่ต่างจังหวัดทำงานศูนย์วิจัยชาวเขาค่ะ ระหว่างนั้นเนี่ย 2510 2511 เนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านกำลังจะให้พวกชาวเขาเนี่ยเปลี่ยนจากการปลูกฝิ่นเป็นการปลูกกาแฟ เราทำงานอยู่ศูนย์วิจัยชาวเขา ก็เลยต้องไปเข้าไปอยู่กับพวกชาวเขา เพื่อดูวิถีชีวิตแล้วก็มีการเปลี่ยนปรับปรุงพื้นที่เพื่อเปลี่ยนแปลงนะคะอาชีพตรงนี้นะคะ ตัวดิฉันเองเนี่ยไม่ได้เคยได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรอกค่ะ เพราะเป็นข้าราชการตัวเล็กๆกระจิต ก็มีหน้าที่เตรียมสถานที่ทำความสะอาดคุยกับชาวเขาเล่าให้ฟัง ถึงพระกรณียกิจที่ท่านกำลังจะมาทำ นะคะชาวแต้มชาวเขาเรียบร้อย แต่ว่าเนื่องจากทำงานศูนย์วิจัยชาวเขาเนี่ยค่ะโชคดีมากๆค่ะ สมัยก่อนเนี่ยสมเด็จย่าท่านจะเสด็จภูพิงราชนิเวศซึ่งอยู่ที่เชียงใหม่ ทุกๆเดือนเนี่ยท่านก็จะอนุญาตให้พวกข้าราชการเนี่ยแต่ละกลุ่มขึ้นไป ท่านจะเลี้ยงอาหารเย็นนะคะกับพวกเรา แล้วท่านก็คุย บังเอิญก็ได้ไปอยู่ครั้งหนึ่งท่านก็ถามบอกว่าพวกชาวเขาเนี่ยในหลวงท่านจะเปลี่ยนเป็นปลูกกาแฟไม่ให้ปลูกฝิ่นแล้วจะทำอะไรดี ทุกคนในโต๊ะก็นั่งเงียบกันหมดไม่มีใครตอบก็เลยอาสาตอบบอกว่า ในฐานะที่ทำเกี่ยวกับชาวเขาคิดว่าควรจะเอาสินค้าที่เป็นงานศิลปะของชาวเขาพวกเสื้อผ้าต่างๆเนี่ยออกมาขาย ท่านก็ถามบอกโอ้โหมันใช้เวลาทำนะบอกไม่ต้องเอาของอื่นมาขายของที่มีอยู่ที่เขาไม่ใช้แล้วเนี่ยค่ะเป็นงานศิลปะทั้งนั้นให้เอาออกมาขายได้เลย หลังจากนั้นก็เลยมีการนำสินค้าเสื้อผ้าชาวเขาออกมาขายดิฉันจำได้ว่าสมัยก่อนชาวญี่ปุ่นชอบมาก เพราะเป็นงานฝีมือขายดิบขายดีค่ะนะคะ นี่ก็คือเป็นก้าวแรกที่ได้มีโอกาสนะคะรับใช้สมเด็จย่าในขณะนั้น หลังจากนั้นดิฉันก็คิดอยู่อย่างเดียวว่า เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ดิฉันมีโอกาสเนี่ยดิฉันจะต้อง ทำอะไรก็ตามอย่างที่เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยที่ท่านได้ให้ทำกับประชาชน เพราะว่าตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนแล้วจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเป็นลูกศิษย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลค่ะ สมัยก่อนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถเนี่ยมีอาคันตุกะจากต่างประเทศมาเราอยู่มหาวิทยาลัยตรงนั้น มีหน้าที่ไปรับเสด็จค่ะ ได้เห็นพระองค์ท่านได้เห็นพระราชอาคันตุกะในสมัยก่อนนะคะ ตลอดเวลาแล้วก็เนื่องจากเรียนทางนี้ก็ได้ติดตาม หม่อมเจ้าสุภัทรดิศซึ่งเป็นท่านเป็นคณบดีเนี่ย ท่านเป็นไกด์เราก็เดินตามลูกศิษย์ไปคอยรับใช้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นความผูกพันอันนี้เนี่ยกับ ในชีวิตตั้งแต่เราเป็นนักเรียน ถ้าเราเห็นพระองค์ท่านมาเราก็เห็นว่างานที่ท่านทำให้กับประชาชนเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะคะก็เลยคิดว่าถ้าเรามีโอกาสเราจะต้องทำอย่างนี้ค่ะ แล้วในที่สุด พอมีโอกาสจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยดิฉันก็ไปเรียนหนังสือมา เรียนจริงๆแล้วก็เรียนเกี่ยวกับมานุษยวิทยาเกี่ยวกับคนๆเนี่ยนะคะก็มานั่งนึกถึงชาวเขา ก็ไปทำงานดิฉันก็คิดว่าทุกวันนี้ พวกเกษตรกรก็ดีชาวเขาที่เรารู้จักก็ดีเนี่ยเขายังขาดในสิ่งที่เรียกว่าการตลาดค่ะก็เลยไปทำตัวเองเนี่ยไปทำงานเรื่องการตลาดมานะคะก็เลยเอางานการตลาดเนี่ยค่ะมาจับตรงนี้ จึงได้มีโครงการนะคะโครงการล่าสุดที่ดิฉันทำเนี่ยคือตามรอยพระบาทศาสตร์พระราชาก็คือไปส่งเสริมให้มีการเปลี่ยนแปลงในการปลูกผักและพืชผลต่างๆ บนภูเขาดิฉันเรียกว่าหุบเขาพระราชาด้วยเพราะพระองค์ท่านนะฮะในสมัยเมื่อปี 2512 จนกระทั่งถึง 2520 พระองค์เสด็จอยู่แถวนั้นตลอดเลย แล้วก็ไปทำจนกระทั่งในที่สุดก็ มีภูพิงราชนิเวศมี ของสมเด็จย่าที่เชียงรายนะคะ มีสิ่งต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็ชาวเขาก็ได้พัฒนามากนะคะเขากลายเป็นคนที่ จงรักภักดี กับประเทศไทยค่ะ แล้วก็ทำไมดิฉันถึงสนใจตรงนี้เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ย เราทำเกษตรกรรม แต่ว่ามันมีเกษตรกรรมอย่างหนึ่งซึ่งมันจะต้องทำบนเขตหนาวก็เลยไปตรงเขตหนาวตรงนี้เลยเรียกไปหุบเขาพระราชาค่ะนะคะอ๋อมาถึงตรงนี้ Wangree รีสอร์ทเนี่ยฮะที่จริงไม่ได้เพิ่งจะมาทำตอนนี้เราทำอันนี้มาประมาณ17ปีแล้วค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ ปี 2540 เลยนะคะตอนนั้นคงจะรู้นะคะว่าประเทศไทยเขาเรียกว่า IMF นะคะพอหลังจาก IMF เนี่ย มนุษย์ทองคำก็ตกงานไปหมด เราสอนทันทีเลยค่ะ เราเปิดโอกาสให้มนุษย์ทองคำเนี่ยมาทำจริงๆถ้าเรียกว่าในสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะซึ่งคนพวกนี้ยังไม่เข้าใจนะฮะคนในสมัยเมื่อ20 17 ปีก่อนนี่ยังไม่เข้าใจเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมากนัก เพราะเขาเป็นมนุษย์ทองคำอยู่ในกรุงเทพ ก็เลยมาบอกเขาว่าให้เข้าใจถึงเรื่อง สิ่งที่พระราชาสอนก็คือมีอยู่3อย่าง เรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องพืชผักนะคะแต่ดินน้ำพืชผักน่ะมันแค่นั้นไม่ได้มันจะต้องเพิ่มเรื่องปุ๋ยขึ้นไปด้วยมันคือปัจจัยสำคัญในการที่ทำให้พืชงอกงามชนิดหนึ่งก็เลยพูดเรื่องดินน้ำปุ๋ยนะคะเราก็ทำให้ดูค่ะนะคะเราพูดเสมอมาว่าเมืองไทยเนี่ยบ้านเรามันเป็นบ้านที่อุดมสมบูรณ์มากมักจะพูดให้ทุกคนเวลามาเรียนหนังสือฟังนะฮะบอกคุณนะช่วยทำผืนแผ่นดินไทยเนี่ยให้มันมีมูลค่าเพิ่มหน่อย เพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยนะเราเห็นพ่อแม่เราใช้เราทำน้ำพริกตำน้ำพริกแกงเนี่ยตำน้ำพริกแกงต้อง เอาพริกไปแช่น้ำเสร็จแล้วก็ต้องกรีดเอาเม็ดออกแล้วก็โยนมันไปข้างหลังบ้านอีก7วันต้นพริกมันขึ้นแล้วดินดีขนาดนี้นะคุณไม่ทำเศรษฐกิจพอเพียงก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็เลยสอนอันนี้สอนอันนี้เสร็จก็มาสอนแต่ว่าทุกคนไม่เข้าใจว่าทำแบบนี้แล้วจะหาได้ยังไงเพราะว่าพืชผักผลไม้ของเราราคาต่ำมากเราก็เลยบอกไม่เป็นไรคุณทำไปก่อนคุณผลิตมาแล้วเราสอนคุณแปรรูป ตอนที่เราสอนใหม่ๆนะคะมะม่วงแก้วกิโลละ50 สตางค์ค่ะนะคะมากสุดคือ2 บาท เราบอกเราจะทำมะม่วงแก้วให้เป็นกิโลละ100นะเราก็ทำได้ กล้วยไม่มีใครทานค่ะหวีละ10 บาท15 บาท5 บาท3 บาท2 บาททุกวันนี้เราสอนกล้วย7ชนิด กล้วยหมดประเทศไทยค่ะนะคะ แล้วเราอันนี้มาทำให้กับทาง Wangree รีสอร์ททำอะไร พนักงานของเราเราเป็นรีสอร์ทไม่ได้มีแขกทุกวัน เราบอกอบรมพนักงานให้ทำปุ๋ยเป็นพนักงานมาถึงมาทำปุ๋ยทำปุ๋ยเสร็จแล้วเนี่ยเรามีแปลงผักให้ทำ คุณมาทำผักเป็นแปลงๆทำเสร็จเรียบร้อยขายให้รีสอร์ทเนี่ย ในราคาเท่าไหร่ก็ชั่งเอาไว้บวกเอาไว้ หัก 30% ค่าปุ๋ยค่าน้ำค่าอะไรที่เราลงทุนลงไปอีก 70% นั้นนะพนักงานเป็นกำไรที่พนักงานเอาไปแบ่งกันอันนี้เป็นการเพิ่ม รายได้ให้กับพนักงานนะคะซึ่งพนักงานก็อันนี้มันดีตรงที่ว่าทำให้พนักงานรักกันทำงานเป็นทีมแล้วพนักงานเนี่ยไปอยู่บ้านตัวเองก็สามารถไปปลูกที่บ้านได้ นะคะอันนี้ทำดูเป็นตัวอย่างค่ะ ถ้าพูดว่าอยากได้ทำขนาดไหนอยากทำทั้งประเทศค่ะขนาดนี้อยากเปลี่ยนประเทศเป็นอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีครั้งหนึ่งที่ท่านเคยพูดบอกว่า เราต้องเป็น 4.0 ดิฉันก็บอกเกษตรกร 4.0 แต่คำว่า 4.0 ของเกษตรกรมันมีหลายอย่างหนึ่งเรื่องเทคโนโลยีซึ่งเกษตรกรขาดนะคะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องทำยังไงถึงมีรายได้พ้นขีดรายได้ปานกลางไปเป็นรายได้สูงอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะท่านคงจะเห็น บ่อยๆนะว่าเดี๋ยวก็จะมีคนโพสต์ออกมาว่าไร่หนึ่งเขาสามารถทำเงินได้ 800,000 บาทต่อปี 500,000 บาท 600,000 บาท แต่นั่นไม่ใช่เกษตรกรค่ะ นะคะเราต้องทำเกษตรกรให้มีรายได้แบบนั้นได้ ดิฉันภูมิใจมากค่ะ ไปทำทันทีเลยนะคะหลังจากดิฉันเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกา ออกไปที่หุบเขาพระราชานี่แหละค่ะ อันแรกเลยก็ไปโบก เราไม่รู้จักกับคนพวกนี้เลยเพราะเราไม่ได้ไปมานานนะคะเขามาเป็นลูกศิษย์เราก็ห่างๆไปบ้างนะคะ เราก็ไปหาเขาแล้วก็บอกว่าอันแรกเลยนะ ปลูกผักกาดเขียวปลี สำหรับดองเปรี้ยว ทำไมต้องปลูกอย่างนี้ในภูเขาอ่ะคุณคงจะเห็นนะฮะ ผักกาดกวางตุ้งกระหล่ำปี ผักกาดขาว ผักบุ้งจีนคะน้าเต็มภูเขานะคะแล้วก็พวกพืชสมุนไพรต่างๆ ทุกคนมองไม่ออกค่ะ เราต้องมองให้ออกว่าผักอันนี้ไปทำอะไรทำไมผักกาดเขียวปลี ผักกาดเขียวปลีทำได้4อย่าง ทำเสร็จปุ๊บเอาไปดอง ดองเสร็จปุ๊บไปทำกานาฉ่ายที่คนจีนชอบทาน แล้วก็เอาไปตากแห้ง ตากแห้งนี่ส่งได้ถึงเมืองจีนเลยค่ะ เมืองจีนไต้หวันทานผักกาดอันนี้หมด แต่ของเราเป็นผักกาดดอง ผักกาดแปรรูปที่ทำจากผักปลอดสารพิษค่ะ ดิฉันคิดว่าดิฉันเป็นคนเดียวในประเทศไทยขณะนี้นะคะ ที่ให้เกษตรกรทำอย่างนี้แล้วเขามีความสุขกันมากประสบความสำเร็จ ขณะนี้เนี่ยทำมาแล้ว 5 เดือน ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาเกินกว่าที่คาดหวังค่ะ จากเกษตรกรที่ร่วมมือกับเราทำเมื่อ 5 เดือนที่แล้วประมาณ 20 ไร่ ขณะนี้ 5 เดือนได้ 500 ไร่ค่ะนะคะกำลังจะคิดว่าจะไปขายยังไงดี เพราะว่าเราสัญญาว่าเราจะต้องช่วยกันขายให้ได้ค่ะ อันนี้อันแรกต้องมีความเชื่อก่อน ต้องเปลี่ยนความคิดนะคะที่นี่เนี่ยตัวดิฉันเองเนี่ยทำอยู่2อย่าง หนึ่งการเปลี่ยนความคิดของผู้คนโดยเฉพาะเกษตรกรและแม่บ้านต่างๆนะฮะ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า paradigm change นะคุณต้อง change ตรงนี้ให้ได้ อะไรที่เป็นประสบการณ์ในชีวิตของเขาสั่งสมมา 40-50 ปี มันอยู่ในใจฝังลึกต้องขุดเอาออกมา เปลี่ยนว่าทุกอย่างง่ายมากทุกอย่างทำได้ ดิฉันบอกวิธีเปลี่ยนก็คืออันที่หนึ่งเปลี่ยนจากที่พืชผักที่คุณทำเดิมๆแล้วไม่ได้ราคาทำสินค้าที่ได้ราคา อันที่สองเปลี่ยนโดยการแปรรูปได้ราคาขั้นที่สองเป็นการ ดิฉันเรียกว่าเป็นการจ้างตัวเองรอบสองตอนแรกจ้างตัวเองรอบแรกคือการปลูกจ้างตัวเองรอบสองคือตัดแต่งและแปรรูปเงินก็อยู่ที่เกษตรกรนะคะ ครั้งที่สามก็คือจ้างตัวเองครั้งที่สามคือไปขาย ทุกวันนี้ต้องเปลี่ยนอันนี้ทำไมถึงเปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตลาดเปลี่ยนหมดค่ะ เมื่อ 40 ปี 30 ปีหรือ 20 ปีที่แล้วตลาดยังเป็นเจ้าของรายใหญ่ทุกวันนี้ดิฉันเน้นบอกทุกคนเราเป็นปลาเล็กต้องรวมกลุ่มค่ะรวมกลุ่มทำให้เข้มแข็งถึงจะสู้ปลาใหญ่ได้ไม่งั้นปลาใหญ่จะกลืนกินเราไปหมดนะคะอันนี้ต้องเปลี่ยนความคิดก่อนเรื่องที่สองต้องสร้างภาวะผู้นำสิ่งที่ดิฉันทำแตกต่างคนอื่นใครจะมาเป็นเกษตรกรกับเราลักษณะผู้นำเป็นยังไงหนึ่งให้ความรู้สองพาทำจริงสามให้รู้จักตัดสินใจก็คือผู้นำทุกคนต้องมีสมุดทำแผน แผนก็คือที่คุณเรียกว่ามีวิสัยทัศน์แต่ดิฉันบอกว่าอันนี้เป็นความฝันความฝันของเกษตรกรความฝันของแม่บ้านว่าอีก5ปีต้องการจะร่ำรวยยังไงถ้าทำตามความฝันอย่างนี้นะคะดิฉันเชื่อว่าทุกคนประสบความสำเร็จค่ะแต่ว่านี่อาจจะไปพูด ถ้าคุณฟังแล้วโอ๊ยฉันไม่ใช่เกษตรกรแต่อยากจะชวนทุกบ้านเลยค่ะทุกบ้านมีที่ดินแม้กระทั่งคอนโดนะคะคุณสามารถปลูกผักกินได้โดยทำผักอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์เราจะสอนคุณปลูกผักในถุงบนคอนโดก็ได้ค่ะทำได้หมดเพราะฉะนั้นทุกคนหันกลับมา ปลูกอยู่ปลูกกินเหลือแล้วเอาไปขาย นะคะแล้วถ้าอยากจะเรียนมาที่นี่ค่ะเราต้องเรียนเรื่องภาวะผู้นำเราต้องสร้างตัวเราเองเป็นผู้นำก่อนเราต้องเปลี่ยนตัวเราเองให้ได้ค่ะนะคะ